SHINOBI หรือ Shinja นะครับ จะ list บนกระดาน Indo อี เอ็กซ์ นะครับ International เป็นที่เรียบร้อย และอันนี้จะเกิดผลดีต่อ Shinja หรือไม่ วันนี้เราไปฟังโอกาสตรงนี้ในการลงทุนกับ SHINOBI ด้วยกัน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้
คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาแนะนำนะครับเรื่องของ SHINOBI หรือ Shinja ด้วยกัน SHINOBI หรือ Shinja นะครับ จะมีการ list บนกระดาน Indo อี เอ็กซ์ นะครับ น่าจะเป็นช่วง อ่า มันมีการโพสต์นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีการ list บนน่าจะพรุ่งนี้นะครับ ใครรู้รายละเอียดตรงนี้บ้างก็ ก็ทักเข้ามาที่ช่องทางใต้คลิปละกันนะครับ โพสต์เข้ามา เอาแหละนะครับ SHINOBI หรือ Shinja เนี่ย เราจะมาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ Indo อี เอ็กซ์ International นะครับ จะเป็นตัวช่วยให้ราคาของ Shinja มีการขยับยังไงได้บ้าง ตอนนี้นะครับผมบอกโดยทั่วไปคือ Shinja ขาดกำลังซื้อนะครับ ขาดกำลังซื้ออย่างมากเลยนะครับ แล้วก็วาฬ ห้าสิบ ตัวมีการเทขายอย่างมาก ซึ่งผมไม่ค่อยเชื่อนะครับว่ามีวาฬ ห้าสิบ ตัว แต่ผมเชื่อว่าเมาเนี่ยแหละนะครับทำการเทขาย เอาแหละนะครับ SHINOBI นะครับ จะ list บนกระดาน Indo อี เอ็กซ์ นะครับ ผมขอเรียกอย่างนี้ละกัน Indo อี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ดีไหมนะ ต้องถามว่าที่มาเป็นยังไงนะครับ เอ่อ ที่มาเนี่ย ผมดูแล้วโบรกเกอร์เนี้ยเป็นคนอเมริกันนะครับ และการขอบเขตการบริการของ International เนี่ย น่าจะให้บริการในทั่วโลกเลยนะครับ แต่ว่า อ่า ลูกค้ากลุ่มอ่ะ น่าจะเป็นยุโรปนะครับ ผมดูโซนการ service ทางนั้นนะครับ ยุโรปกับอเมริกา ฉะนั้น Indo อี เอ็กซ์ นะครับ ในเรื่องของการประเมินนะครับ เรตติ้ง นะครับ เต็ม ห้า ได้ สองจุดห้า นะครับ ก็ยังไม่ใช่เป็นกระดานที่ ที่ยอดนิยมนะ นะครับ และผู้ใช้ให้คะแนนเท่าไหร่นะครับ น่าจะประมาณ สาม หรือ สองจุดห้า เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็มีปริมาณการซื้อขายเนี่ย Indo อี เอ็กซ์ เนี่ย อยู่ที่ประมาณ อ่า สามพัน ยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบห้า การปริมาณซื้อขายราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้เยอะนะ นะครับ แล้วก็กระดานตัวนี้นะครับ ก็อยู่ในเบสค่อนข้างกลางนะครับ ปีก่อตั้งคือปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็เป็น Cryptocurrency Exchange ด้วย แล้วก็มีการเทรด Forex ด้วยนะครับ ไอ้ส่วนที่เทรด Forex เนี่ย ก็น่าจะเป็นตัวที่ทำให้ Volume ของกระดานนะครับ หรือว่า Market Cap ของกระดานเนี่ย เติบโตด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาทำหลายอย่าง ฉะนั้นถ้าเกิดพูดในความนิยมของกระดานตัวนี้นะครับ ว่านิยมไหมนะครับ เรตติ้ง Indoex แค่ สองจุดห้า เอง ผมว่า ยากนะครับ ที่จะบิวราคา Shinja ให้ราคาของ Shinja เนี่ย ไปต่อได้ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าช่วงนี้ Shinja น่ะมี การซื้อนะครับ เพื่อจะทำการเผาคือซื้อคืน buy back and burn นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการช่วยราคา Shinja ได้ สังเกตเมื่อวานนะครับ ถ้าเกิดดูในกระดาน Hotbit Shinja เนี่ยจะมีการซื้อคืน นะครับ ตัวอื่นแดงหมดเลย Shinja เขียวตัวเดียว และจาก ห้าพัน ขึ้นมา หกพัน ในตอนกลางคืน ตอนเช้ากลับไป ห้าพัน อีกแล้วที่ ศูนย์จุดสี่ ตัวนะครับ เป็นเงินสกุลดอลลาร์ เอาแหละนะครับ ส่วนตัวผมผมเชื่อว่า back and อ่า buy back and burn มากกว่านะครับ ที่จะเป็นตัวช่วยราคา Shinja จริงๆ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ทำถึงการวิเคราะห์และบทสรุปด้วยกันนะครับ ว่าตัวนี้แหละนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วย Shinja บ้างนะครับ แต่คงไม่ได้ช่วยเยอะ Shinja ต้องผ่านอุปสรรคเยอะนะครับ ถึงจะเข้ากระดาน อย่าง Kraken อย่าง Binance อย่าง Gate dot io ได้นะครับ ต้องทำให้ได้ศูนย์สิบตัว ผมต้องบอกประมาณนั้นนะครับว่าทำไม ร้อย เอ็ม เข้ากระดาน Gate dot io ก็ไม่ต่างกันนะครับ Market Cap ปริมาณการซื้อขายนะครับ ราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็เรื่องของ กำลังซื้อเนี่ย เราก็วอลลุ่มการซื้อขายต้องถึงด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะเข้ากระดานใหญ่ก็เข้าได้เลย โดยที่อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ตัวเนี่ย เป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าจะเข้ากระดานใหญ่มันต้องลดศูนย์ให้เยอะกว่านี้หน่อย เอาแหละนะครับ Shinja พยายามลดศูนย์ ให้มากกว่านี้นะครับ โดยการซื้อคืน ก็คือลิฟต์ นะครับ จากวานห้าสิบตัว นะ บางกระแสก็บอกอย่างนั้นนะครับ แต่ฟังดูจากการประกาศคือการซื้อจาก จากอุปทานของมันคืน ก็ต้องดูนะครับว่าเป็นยังไง ส่วนตัวผมผมเชื่อว่าการ ส่วนตัวผมผมเชื่อว่าเป็นการซื้อจากอุปทานคืนมากกว่านะครับ เมื่อวานเนี่ยราคามันมีการเปลี่ยนแปลงนะ ฉะนั้นถ้าเกิดจะยึดคืนจากวาฬห้าสิบตัวเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่ราคามันจะพุ่งขึ้นขนาดนั้นในตอนกลางคืน ในขณะที่ราคาตัวอื่นเป็นสีแดงนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทางและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม SHINOBI หรือ Shinja ด้วยนะครับ ทักเข้าไปที่เพจได้เลย และสำหรับวันนี้นะครับ เราหวังว่า SHINOBI หรือ Shinja จะ go to the moon ไปด้วยกัน เรามีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Starnet นะครับ เป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว แปดพัน ดอลลาร์ ถ้าสนใจนะครับ ทักเข้ามาที่เพจ และผมก็ย้ำว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง และผู้ที่จะลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับว่า SHINOBI หรือ Shinja จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ ขอตัวลา